กระแสที่นางเอกเจ้าบทบาทจะหันมารับบทร้ายไม่ใช่เรื่องแปลกซะแล้วในวงการละครโทรทัศน์บ้านเรา เพราะถือว่าเป็นการท้าทายความสามารถ และยิ่งเป็นการวัดฝีมือมากขึ้นเมื่อสามารถสลัดคราบนางร้ายมากลายเป็นนางเอกได้อีกครั้ง ซึ่งนางเอกระดับแถวหน้าบ้านเราที่ชั่วโมงบินสูงทั้งหลายจะเป็นใครบ้างไปติดตามกันค่ะ ที่ชิมลางเล่นร้ายเพียงเรื่องเดียวทั้งที่เป็นนางเอกมากฝีมือคนแรกคือคุณแม่ลูกหนึ่งอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุลที่สลัดภาพจากนางเอกเจ้าบทบาทมารับบทร้ายของค่ายเอ็กแซกในละครเรื่องอาทิตย์ชิงดวงเมื่อปี 2552 เชือดเฉือนบทบาทกับรุ่นพี่นกสินใจ
คนสุดท้ายที่พูดถึงแม่ฉันแบบนี้ มันมีสภาพเป็นยังไง
ในขณะที่นางเอกเบอร์หนึ่งของวิก3อย่างแอนทองประสมที่แม้จะผ่านศึกหนักมาแล้วทุกบท แต่เธอก็เป็นนักแสดงสาวที่สลัดตำแหน่งนางเอกมารับบทร้ายเพียงเรื่องเดียวในบทแฝดพี่ฝาดน้องในละครสองนารีเมื่อ 15 ปีก่อน
ขอเพียงอุ่นไอ ให้ฉันยามปวดร้าว
ซึ่งที่น่าจับตามองคืออีกไม่นานนี้วงการจอแก้วก็จะได้มีโอกาสต้อนรับนางเอกพลิกเล่นร้ายคนใหม่ในละครรีเมคมารยาริษยาเวอร์ชัน 2012 กับนางเอกสาวตาคมพิ้งกี้สาวิกาชยเดชกับบทบาทของดีนี่ค่ะ
เธอไม่เหลืออะไรเลย ทั้งงาน ทั้งความรัก
คือมันก็ต้องปรับตามเขาเรียกว่ายุคตามสมัย ยุคนี้มันเผ็ดร้อนขนาดไหนก็ต้องปรับเข้ากับยุคนี้อะค่ะ เกลียดอยู่แล้วค่ะ ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าก็ดูค่ะยังไงก็ถ้าเกิดมีด่าก็ถือว่าเขาดูกัน ยังไงก็ต้องไปตลาดไม่ได้ค่ะเพราะว่า <laughs> พี่บุ๋มบอกว่าเธอไปตลาดไม่ได้นะพิงกี้พี่ธงกับกี้นี่ต้องขออยู่บ้านกันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันร้ายจริง
และสำหรับนางเอกที่เคยผ่านบทบาทนางร้ายในจอมาแล้ว 2 เรื่องนั่นคือนางเอกก้านยาวจากเอ็กซ์อีกหนึ่งคนบีน้ำทิพย์จากละครเรื่องแสงสูรเมื่อปี 2550 และความลับของ Super สตาร์จากค่ายเดิมในปีถัดมา และอีก2นางเอกแถวหน้าส่งตรงจากวิกหมอชิตนั่นคือนางเอกหน้าหวานยุ้ยจิระนันท์มโนแจ่มกับการรับบทบาทนางสาลี่ในละครนางทาสเมื่อปี 2551 ซึ่งความร้ายของเธอทำให้สามารถคว้ารางวัล Best Drama Performance by an Actress หรือนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวที Asian Television Awards เมื่อปี 2008 ณ ประเทศสิงคโปร์
ขออโหสิกรรม
และต่อมาในปี 2554 กับบทบาทปานเดือนในละครพระจันทร์ลายพยัคฆ์ที่นางเอกในตอนนั้นคืออั้มพัชราภา
ฉันจะฆ่าแก เอาชีวิตฉันคืนมา
ซึ่งเซ็กซี่สตาร์ตัวแม่คนนี้ก็ผ่านบทร้ายมาแล้ว 2 เรื่องเช่นเดียวกันทั้งคมพยาบาทที่เธอมารับบทร้ายในขณะที่ยุ้ยจิระนันท์รับบทเป็นนางเอก
ตามหลอกหลอนฉันไม่รู้จักจบจากสิ้น
และอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกกระแสคนเกลียดภรรยาน้อยในละครเมียหลวงเมื่อปี 2551 โดยหลังจากจบละครเรื่องนี้สาวอั้มก็กลับมารับบทบาทนางเอกจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ลูกผู้หญิงฉันน่ะไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
ส่วนนางเอกที่ผ่านบทร้ายมาแล้ว 3 เรื่องที่จัดว่าเป็นตัวแม่อดีตดาราวิกหมอชิตด้วยกันทั้งคู่ คนแรกเพิ่งจะหมดสัญญาและผันตนเองมาเป็นนักแสดงอิสระไปหมาดๆอย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ที่แม้แฟนละครจะจดจำเธอในฐานะราชินีดราม่าแต่นางเอกหน้าหวานบุคลิกเรียบร้อยคนนี้ผ่านบทร้ายมาแล้วจากละครเรื่องรากนคราเมื่อปี 2543
ทำไมเหรอแม้นเมืองมีอะไรหรือ
ปี 2546 กับละครเปรตวัดสุทัศน์ และในปี 2552 กับละครเรื่องกุหลาบเหนือเมฆ
นั่นมันเมื่อวานจากท่านริน
เช่นเดียวกับศิษย์เก่าเจ็ดสีชมพู่อารยาเอฮาเกตที่ทิ้งทวนบทร้ายครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่วิกหมอชิตกับละครเรื่องดาวเปื้อนดิน
แต่วันนี้ มันเป็นของฉันแล้ว
เมื่อปี 2551 ที่ต้องฟาดฟันบทบาทกับสาวนุ่นวรนุช และผลงานร้ายครั้งแรกของชมพู่อารยาก็ทำให้เธอคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำในฐานะนักแสดงนำหญิงไปครองตัดหน้านางเอกไปแบบไม่พลิกโผ
ฉันจะทำให้ลูกสาวของแกเนี่ยทรมานลงไปอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่า
และตอกย้ำความสามารถในการพลิกบทบาทของเธออีกครั้งในบทเรยาจากดอกส้มสีทองณบ้านหลังใหม่วิก3พระราม4ที่จนถึงทุกวันนี้ก็นับนิ้วไม่หมดว่ากวาดรางวัลไปแล้วมากเท่าไหร่
คุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ฉันเอาเรื่องคุณได้นะ
ซึ่งภายในปีนี้แฟนละครจะได้เห็นนางเอกคนนี้กับบทร้ายอีกครั้งในละครรีเมคเรื่องทรายสีเพลิง บทเดียวกับที่นักแสดงนางเอกรุ่นพี่มิวลลิตาเคยเล่นไว้ในฐานะบทร้ายเพียงครั้งเดียวของมิวลลิตาเมื่อปี 2539 ซึ่งบทบาทนี้เคยส่งให้เธอรับรางวัลนักแสดงนำหญิงในปีนั้นมาแล้วเช่นกัน
อยู่ภายใน
โอเคไหมกับนางเอกร้ายคือชมว่า หลายๆคนคงรู้ว่าจากที่ผ่านมาชมคงไม่ได้รังเกียจบทร้ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าบทคนไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็ให้อะไร กับชีวิตชมมาตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ได้รังเกียจอยู่แล้วกับคำว่านางเอกร้ายชมว่ามันก็ดีซะอีกอะมันเราก็ได้ทำอะไรที่มันท้าทายได้เล่นอะไรที่มันกลมที่มันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรเงี้ย
และนางเอกแถวหน้าอีกหนึ่งคนของวงการที่หันมารับบทร้ายถี่ขึ้นในระยะหลังมานี้ต้องยกให้กับแม่ดวงแขในละครขุนศึกปี 2555 เบ๊นซ์พรชิตาณสงขลา ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยผ่านบทร้ายมาแล้วทั้งบทปรุงฉัตรในเมียแต่งเมื่อปีที่ผ่านมา ในปี 2550 กับละครร้ายริษยา
ม่านคุณนี่น่าเบื่อจังเลยนะคะ
ปี 2548 ละครพีเรียดเรื่องนางบาป
ใครคะ
และบทร้ายครั้งแรกในละครเมียหลวงเวอร์ชันปี 2542 เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่เธอยอมเล่นทุกบทที่ผู้ใหญ่เสนอแม้กระทั่งบทแม่ที่ก็เคยผ่านมาแล้วในสะใภ้ไม่ไร้ศักดินาเมื่อปีก่อนว่าเธอดีใจทุกครั้งที่ผู้ใหญ่มอบหมายงานให้และเชื่อว่าทุกอย่างผ่านการไตร่ตรองดีแล้วว่าเหมาะสมกับเธอดังนั้นหน้าที่ของนักแสดงก็คือการเล่นได้ทุกบทบาทนั่นเองละค่ะ
นอกวัง เจ้าก็เป็นแค่ลูกบุญธรรมของท่านพันอิน
และนักแสดงที่รับงานละครในฐานะของนางร้ายโดยที่ไม่กลัวว่าการพลิกบทบาทจะทำให้คนดูนั้นหันหลังให้กับผลงานของเธอหากต้องกลับไปรับบทนางเอกอีก
เกิดอะไรขึ้น ผู้ใดจะออกหน้าช่วยเจ้า นี่ไม่ แขกขู่ฉันหรือ ขู่หรือไม่ ลองดูเดี๋ยวก็รู้
นั่นก็คือสาวพลอยเฌอมาลย์
ลูกได้ลั่นวาจาไว้แล้ว
ที่ตลอด 17 ปีกับชีวิตการแสดงบนจอแก้วกว่า 30 เรื่องที่ผ่านมาพลอยเฌอมาลย์หรือไลลาบุญยศักดิ์ผ่านบทร้ายมาแล้วถึง
ว่าจะไม่คบหากับชายเช่นนี้อีก ฉันได้ยินมาจากปากพ่อท่าน ยังหาว่าฉันหูเบาอีกเลย
7 เรื่อง โดยละครเรื่องแรกที่เธอตัดสินใจพลิกบทบาทจากนางเอกวัยใสมารับบทตัวร้ายเก็บกดคือเรื่องวังวารีเมื่อปี 2544
รักน้องเล็ก
แต่ว่ามันเป็นความรักในทางที่ผิดนะจ๊ะ
ถัดมาในปี 2545 กับบทร้ายในร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย ปี 2549 อมฤตาลัย ต่อมาในปี 2552 กับน้ำตาลไหม
แต่พี่โบอย่าคิดนะคะว่าพี่โบจะเอาชนะเนียนได้
และต่อมากับกุหลาบไร้น้ำในปี 2553 และอีกครั้งที่หันมาร้ายสุดๆในระบำดวงดาวที่บทของน้ำหวานทำให้เธอสามารถคว้ารางวัลในฐานะนักแสดงนำหญิงถึง 4 เวทีหลัก
เพราะใครที่ได้ผู้ชายคนนี้ไป คนนั้นจะเป็นคนแพ้ ตอนที่เขาคบกับพี่โบ เขาก็ทำเป็นรักนักรักหนา
และในเร็ววันนี้เราจะได้พิสูจน์ฝีมือของนักแสดงเจ้าบทบาทคนนี้ในบทที่ร้ายที่สุดในชีวิตการแสดงของเธอในละครพีเรียดเรื่องบ่วงบาป
แต่แล้วก็มาจบแบบ happy ending แต่มักจะตาบอดเพราะเรื่องความรัก
กับค่ายโพลิพัสที่ยื่นบทร้ายให้เธอถึง 5 ครั้งด้วยกันค่ะ
ทางที่ดี พี่โบน่าจะอยู่ให้ไกลผู้ชายห่วยๆคนนี้ไว้จะดีที่สุดนะคะ
ก็เป็นเรื่องของงานนะคะก็คงไม่ติดมั้งคะเพราะว่า สำหรับเราเองเราก็ชัดเจนในความเป็นตัวตนที่แท้จริงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นมันเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่สนิทกันมากๆอย่างเงี้ยอย่างพี่นิดเนี้ยอย่างหรือไม่หรือว่าเป็นพี่ปินหรือว่าเป็นผู้จัดที่เราทำงานเรารู้ใจเนี่ยพลอยค่อนข้างจะไม่เลือกบทนะเพราะว่าเหมือนพลอยไว้ใจเขาพลอยเชื่อว่าถ้าเขาวางตัวว่าบทนี้มันเหมาะกับเราจริงๆ
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องเชื่อว่าสิ่งที่เขามองมันคือสิ่งที่ถูกต้องเขาเป็นผู้ใหญ่เราก็รับเลย
อืม
ไม่ได้คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนรับบทร้ายเยอะจนแบบเป็นโปรทางนี้ไปแล้วแต่พอถ่ายทำจริงๆเนี่ยจะต้องทำการบ้านเลยเพิ่มให้ตัวเองอีกบ้างไหมครับพลอยครับ
ก็อ่านบทเยอะๆค่ะมันไม่มีคำว่าโปรอะตอนเนี้ยมันแบบ มันมีแต่บทเรียนใหม่ๆตอนนี้มันมีแต่ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็ มันไม่ง่ายอะบทถ้าบทธรรมดาง่ายแต่ว่าอันนี้มันยากมันงงอะมันใช้แรงเยอะค่ะ
และจากผลงานผ่านหน้าจอรวมถึงรางวัลการันตีฝีมือของนางเอกที่สวมบทบาทนางร้ายจนเป็นที่กล่าวขวัญถึงคงจะช่วยพิสูจน์ได้ว่านักแสดงที่เป็นของจริงของแท้ไม่ว่าจะรับบทบาทไหนก็ครองใจคนดูได้ไม่ต่างกันค่ะรัชนีคำนึงควรทีมข่าว Super บันเทิงรายงาน